สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกับบทตัดสินติดหมอเภสัชนะครับโดยที่ส่วนใหญ่เขาจะวัดกันที่สองเดือนสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเดี๋ยวพี่จะแบ่งเวลาสำหรับน้องๆที่แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับน้องที่มีเวลาเยอะกับน้องที่แบบว่าไม่ทันแล้วจะสอบแล้วเราควรจะวางแผนอะไรยังไงครับในเรื่องของการอ่านนะครับแล้วก็การเตรียมตัวยังไงนะโอเคนะสไตล์ในการอ่านหนังสือพี่ก็จะบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆม.ปลายรูปแบบที่พี่สังเกตมาน้องจะมีการอ่านหนังสือทั้งหมดสองแบบนะครับพี่จะเรียกว่าสไตล์แบบกระต่ายละกันกับสไตล์แบบเต่านะครับโอเคนะอ่ะซึ่งทั้งสองอ่าทั้งสองแบบนี้มีลักษณะการอ่านยังไงเดี๋ยวพี่จะให้เราลองฟังง่ายๆเลยนะครับโอเคนะการอ่านสไตล์แบบกระต่ายเอาง่ายๆเลยความรู้สึกของกระต่ายคือไงครับ ไวใช่ไหม อ่านไวครับประมาณนั้นคือสไตล์การอ่านแบบกระต่ายก็คือเหมือนกับว่าน้องเรียนหนังสือเร็วครับ เรียนหนังสือเร็ว แต่ว่า จะชอบพัก คืออ่านอ่านหยุดหยุดอะเอาง่ายๆหมายความว่าไงสมมติอันนี้คือเวลาเดินเอ่อเวลาเวลาทั้งเทอมนะสมมติว่าอ่าเป็นเวลาทั้งปีนะครับกระต่ายเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะชิล แล้วพอใกล้สอบก็จะอ่าน โอเคปะแล้วก็จะชิลใกล้สอบก็จะอ่านประมาณนี้ชิลใกล้สอบก็จะอ่านประมาณนี้อันนี้คือเป็นลักษณะการอ่านแบบกระต่ายนะซึ่งบอกเลยว่าเด็กส่วนใหญ่มักจะชอบอ่านแบบกระต่ายครับก็คือเอ่อต้องต้องให้มันใกล้ๆไฟลนก้นก่อนเราถึงจะอ่านอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะส่วนการอ่านแบบเต่านะครับ เต่าเนี่ยจะเน้นความสม่ำเสมอครับ สม่ำเสมอแต่ว่าจะอ่านแบบเน้นแบบว่าไปอย่างช้าๆประมาณนั้นสม่ำเสมอเช่นวันนี้อ่านทีละนิดทีละน้อยเนี่ยข้อดีของเต่าก็คือจะอ่านแบบสม่ำเสมอมีไหมเพื่อนน้องที่เป็นการอ่านแบบเต่าคือจะมีความสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ไปไวมากนะก็คืออ่านเรื่อยๆและอ่านแบบ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะซึ่งเป็นข้อดีนะบอกเลยนะ เต่าเนี่ยเป็นการอ่านแบบสม่ำเสมอคือจะเป็นการอ่านแบบที่มีข้อดีมากเลยครับส่วนกระต่ายเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็กที่แบบว่าเอออ่านแล้วก็อ่านอ่านหยุดๆนะประมาณนั้นเพราะนั้นอ่าใครที่อ่านแบบเต่านะครับพี่บอกเลยว่าโอกาสติดของน้องจะค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอ่าน้องอ่านแบบสม่ำเสมอนะครับส่วนกระต่ายเนี่ยก็คือ ต้องไปฝึกในเรื่องของความสม่ำเสมอนะโอเคนะสองอันนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่เด็กที่ได้คะแนนดีที่โรงเรียนมักจะเป็นเด็กแบบอ่านแบบเต่า โอเคไหมเออก็คือมีความสม่ำเสมอครับประมาณนั้นประมาณนั้นค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับส่วนเด็กที่อ่าจะได้คะแนนแบบดีบ้างเอ่อน้อยบ้างก็คือกระต่ายครับก็คืออ่านใกล้ๆสอบใช่บางทีเราก็แบ่งเวลาไม่ถูกก็อ่านเอออ่านไม่ทันประมาณนั้นโอเคนะอ่ะซึ่งไม่ว่าจะน้องจะอ่านแบบกระต่ายหรืออ่านแบบกระเต่านะครับไม่ว่าจะเป็นม สี่ ม ห้าแล้วก็ม หกก็แล้วแต่นะสองเดือนสุดท้ายสำคัญนะ อันนี้คือสองเดือนสุดท้ายก่อนสอบ เอนทรานซ์ นะครับ บอกเลยว่า ไอ้ตัวเนี้ยติดไม่ติดอยู่ที่ตรงนี้แหละครับโอเคนะสิ่งที่พี่อยากจะบอกเลยก็คือตัวที่คนที่จะได้เปรียบเนี่ยก็คือจะเป็น เต่าครับ เต่าจะได้เปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเต่าอ่านสม่ำเสมอสะสมมาเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เต่าจะต้องเพิ่มในช่วงสองเดือนตัวนี้ครับ เต่าจะต้องเน้นในเรื่องของอ่าการอ่านแล้วก็การฝึกโจทย์นะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าเต่าส่วนใหญ่จะชอบอ่าน แต่จะไม่ค่อยชอบทำโจทย์นะครับ ประมาณนั้น คืออ่านเยอะเนื้อหาเยอะความรู้เยอะ แต่ว่าฝึกโจทย์เนี่ยจะ ทำได้น้อยประมาณนั้นโอเคนะอ่าเต่าส่วนใหญ่ลักษณะนิสัยของเขาก็คือ จะชอบอ่านหนังสือไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าโจทย์เนี่ยจะจะไม่ค่อยอยากทำประมาณนั้น แต่ว่าก็จะมีเต่าบางคนนะเต่าบางประเภทนะที่แบบว่าอ่านด้วยแล้วก็ทำโจทย์ด้วยนะครับ ประมาณนี้โอเคนะ ส่วนกระต่ายบอกเลยว่า กระต่ายเนี่ยจะขี้เกียจไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าสองเดือนสุดท้ายนิสัยของกระต่ายก็จะไง อ่ะสองอาทิตย์สุดท้ายแล้วกันพี่ประมาณนั้นโอเคไม่ไม่ทันนะน้องยังไม่ทันโอเคนะ เพราะฉะนั้นในช่วงสองเดือนสุดท้ายครับเอ่อถ้าน้องที่อ่านแบบอ่ากระต่ายนะ คือน้องจะต้องแบบว่า ใส่ความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ต้องไฟลนก้นตลอดเวลาในระยะเวลาสองเดือนนะ เพราะฉะนั้นสองเดือนตัวนี้ติดไม่ติดวัดกันที่สองเดือนครับ ส่วนเต่าก็คือฝึกโจทย์เยอะๆนะครับ ประมาณนั้นจะช่วยเพิ่มโอกาสให้ติดครับ เพราะว่าน้องได้ภาษีเยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่าอ่าอ่านเนื้อหาเยอะโอเคนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเต่าหรือกระต่ายนะครับอ่าสองเดือนตรงนี้พี่แนะนำว่าให้เราเอาเน้นแบบผสมกันผสมผสานกัน ผสมผสานในที่นี้ก็คือจะมีความสม่ำเสมอถูกไหม สม่ำเสมอของอ่าของเต่านะครับ แล้วก็มีความไวของกระต่าย กระต่ายเนี่ยส่วนใหญ่เวลาอ่านหนังสือเขาจะอ่านเร็วนะ เขาจะไม่ได้อ่านแช่นานๆครับ แต่ว่าเต่าส่วนใหญ่เราก็จะอ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมก็คือแช่นานๆประมาณนี้ครับประมาณนั้น เพราะนั้นของกระต่ายส่วนใหญ่เขาจะเน้นอ่านเนื้อหาเร็วๆกับใจความสำคัญแล้วก็เพื่อเหมือนกับว่าจะรีบไปพักรีบไปเล่นอะไรประมาณนั้นนิสัยของกระต่ายนะครับ ประมาณนั้นก็คืออ่าของของน้องก็คือจะต้องเน้นความเสมอเน้นความไวแล้วก็เน้นฝึกโจทย์ครับประมาณนี้ โอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่าคลิปเรียนของพี่จะ สามารถช่วยน้องได้ทั้งสองสไตล์นะครับ ก็คือทั้งสไตล์เต่าแล้วก็สไตล์กระต่ายเลยนะโอเคนะเพราะว่าคลิปเรียนของพี่จะเป็นเนื้อหาที่สรุป ใจความสำคัญอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอาเวลาเนี่ยไปทำโจทย์โอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่ากลับเข้ามาคลิปเรียนของพี่อันนี้น้องๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าของพี่อาจจะมีติวฟรีทั้งหมด ยี่สิบ คอร์สนะครับ เป็นคอร์สที่แบบว่าออกข้อสอบเอนทรานเยอะๆ แล้วก็เป็นตัวทำคะแนน เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆที่แบบว่ามีเวลาจำกัด แล้วก็มีเวลาไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวพี่แบ่งเป็นน้องเป็นสองกลุ่มเหมือนกันนะ น้องที่มีเวลาหนังสืออ่านเยอะๆ เช่นพวกน้องม สี่ น้องม ห้า อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะมีสไตล์การเรียนอีกแบบนึง ส่วนน้องที่แบบน้องม หก ที่แบบเร่งรีบนะครับ ก็จะมีการเรียนอีกแบบนึงนะครับ โอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่ายี่สิบ คอร์สนี้สำหรับน้องที่อยากเข้าหมอเภสัชบอกเลยต้องดูให้ครบนะ ย้ำต้องดูให้ครบนะครับ โดยปกติจะต้องดูสองรอบนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะ ซึ่งพี่คิดโครงการแล้วก็หลักสูตรให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่าโครงการเนี่ยที่น้องๆแบบสงสัยกัน มันจะมีอยู่สองโครงการครับ อันแรกคือโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับ อีกอันนึงคือจะเป็นโครงการพร้อมสอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะ โอเคปะ คือโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชก็คือน้องจะได้เรียน ยี่สิบ คอร์สเมื่อกี้ โอเคปะ หน้าเมื่อกี้หน้าก่อนหน้านั้น ยี่สิบ คอร์สนะ พี่จะเอา ยี่สิบ คอร์สเนี่ยมาแบ่งเป็น สิบหก สัปดาห์ครับ ให้น้องเรียนแต่ละสัปดาห์ คือมันจะได้ไม่เหนื่อยมากครับ อันนี้เหมาะสำหรับน้องที่แบบมีเวลาเยอะๆนะ เหมาะสำหรับตั้งแต่น้องม สี่ เลยนะครับ น้องม สี่ น้องม ห้า หรือน้องม หก ตอนต้นๆนะ ประมาณนี้จะเหมาะมากครับ เพราะว่าเรียนไม่เหนื่อยมาก ก็สามารถเรียนพร้อมกับ งานที่โรงเรียนได้ด้วยนะครับประมาณนี้โอเคนะซึ่งเนี่ยปกติค่าสมัครของพี่ก็จะมีแบบฟรีกับแบบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้อีบุ๊กรวมหนึ่งร้อยยี่สิบคอร์สซึ่งน้องๆก็จะสั่งไอ้ตัวนี้กันเยอะนะประมาณนั้นอ่ะส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องรีบแล้วประมาณ เวลาเหลือ ไม่ถึง ไม่ถึง สองถึงสาม เดือนนะครับประมาณนั้นอาจจะสักสองเดือน หนึ่งถึงสอง เดือนประมาณเนี้ยพี่แนะนำเลยน้องจะต้องลงไอ้ตัวนี้ พร้อมสอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามสิบวันก็คือเอาไอ้ยี่สิบคอร์สหน้าเมื่อกี้ครับยี่สิบคอร์สนะ ดึงมาสิบห้าคอร์สครับโอเคนะแล้วเอาสิบห้าคอร์สนะมาทำตารางเรียนให้น้องเรียนได้สามสิบวันอันนี้พี่ให้น้องเรียนฟรีนะบอกเลยนะครับเรียนฟรีเพราะว่าเออเหมือนกับเป็นการครั้งสุดท้ายแล้วคือน้องจะสอบแล้วไงคือแบบว่า อ่าให้น้องๆได้แบบว่าเรียนได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ถ้าแบบว่าน้องสนใจลิงก์ก็คือจะมี หนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าจะสั่งเพิ่มจริงๆมันก็คือตามเรียนได้แหละเออจะเรียนฟรีก็ได้ประมาณนั้นหรือว่าเอออยากเรียนให้ง่ายขึ้นก็นะครับมันก็จะมีอีบุ๊กสั่งอีบุ๊กก็ได้นะประมาณนี้โอเคนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะพูดลึกแต่ละโครงการนะโดยปกติน้องที่มีเวลาเยอะเขาจะเรียนอย่างนี้นะครับก็คือจะเรียนปั้นน้องเอ่อโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชก่อนนะครับแล้วก็พอใกล้สอบเขาก็จะมา ตัวนี้หนึ่งเดือนครับประมาณนั้นก็คือเหมือนกับเป็นการทบทวนไอ้โครงการอันเนี้ยประมาณนั้นที่เรียนมาหนึ่งเดือนประมาณนี้โอเคนะแล้วเวลาที่เหลือก็ลุยโจทย์รัวๆครับประมาณนั้นอ่ะเรามาเริ่มกันโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชเปิดรับสมัครแล้วนะครับเปิดรับสมัครเรื่อยๆไม่มีปิดรับสมัครนะโอเคป่ะเพราะว่ามันจะเป็นการเรียนระหว่างพี่กับน้องนะครับก็คืออ่าน้องเรียนแล้วก็น้องอ่า ก็มารายงานครับว่าเรียนตามตารางวันนี้เรียนไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับโอเคนะอ่ะโดยรวมก็คือง่ายๆเลยครับก็คืออ่าลักษณะของโครงการอันนี้พี่ไม่อธิบายเยอะแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะมีคลิปแยกในเรื่องของโครงการนะก็สรุปสั้นๆเลยแล้วกันก็คือมีตารางเรียนครับจะเป็นเงี้ยวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแล้วน้องก็เรียนตามเนี้ยตามคอร์สอย่างเงี้ยเลยครับเออประมาณนั้นซึ่งจะมีวันพักให้ด้วยอย่างเช่นวันที่สี่ก็เป็นวันพักนะครับเรียนเพียงแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงเรียนผ่านคลิปวิดีโอนะครับประมาณนั้นก็คือถ้าเรียนจบน้องก็จะเก็บวิชาหนักๆได้เกือบหมดเลยนะประมาณนี้อันนี้คือเป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็มีน้องสมัครเยอะมากนะครับประมาณนี้โอเคนะเพราะมันสมัครฟรีหรือเปล่าเออมันนั้นสมัครฟรีประมาณนั้นสำหรับน้องๆที่สนใจ อีบุ๊กหนึ่งร้อยบาทนะครับก็หน้าปก อีบุ๊กจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้จะเป็นรวมลิงก์นะครับก็คือน้องสามารถกดเข้าเรียนแล้วก็เรียนได้เลยมันก็จะช่วยสะดวกสบายมากกว่านะครับที่จะแบบว่าไปตามหาคลิปเรียนเองประมาณนี้โอเคอ่ะต่อมาคำถามคือเราถ้าจบสามสิบวันแล้วเราทำไงต่อ พี่จะมีไอ้ตัวนี้ครับเป็นตะลุยโจทย์เจ็ดสามัญนะครับก็คือเอ่อพยายามคัดข้อสอบของอ่าปีหกสี่นะครับเริ่มตั้งแต่ปีหกสี่แหละเออเดี๋ยวถ้ามีเวลาเข้าไปทำปีหกสามหรือว่าปีหน้าก็จะอัปเดตเลยนะเป็นปีหกห้าปีหกตามที่เอ่อน้องๆสอบกันนะครับประมาณนี้โอเคนะก็พยายามจะทำให้ครบทั้งหมดเจ็ดวิชานะเพราะว่าหมอเก่งวิชาเดียวแม่งไม่ติดนะครับมันต้องเก่งหลายวิชาโอเคป่ะคือในเจ็ดตัวน้องจะต้องเก่งอย่างต่ำสามตัวอัพประมาณนี้เออหรือถ้าถ้าสี่ตัวอัพหรือห้าตัวอัพยิ่งดีนะครับประมาณนั้นโอเคนะอ่ามันจะมี พี่จะทำแบบเป็นสอง gen นะครับ ก็คือเป็น Gen A Gen A คือจะเป็น Gen ตัวที่แบบเชือดเฉือน ติดไม่ติดเนี่ยเชือดเฉือนประมาณนั้น คือมันเป็นตัวทำคะแนนครับ แล้วเด็กก็คืออ่าถ้าได้คะแนนเยอะก็ได้คะแนนเยอะเลย ถ้าได้คะแนนน้อยก็คะแนนน้อยเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ ก็คือจะมีฟิสิกส์คณิตครับ แล้วจริงๆมันจะเป็นอังกฤษนะ แต่ว่าพี่ใส่เคมีไปด้วย ประมาณนั้นใส่เคมีก่อน เพราะว่าอังกฤษมันใช้เวลาเยอะไง พี่อาจจะยังทำไม่ทันนะครับ ประมาณนี้ โดยประมาณก็คือพี่จะเริ่มจากสามคอร์สนี้ก่อนประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วถ้ามีเวลาก็จะเป็น Gen B ก็คือเอ่อเก็บอีกสี่วิชาที่เหลือนะครับ ประมาณนั้นเพื่อช่วยเหลือน้องๆนะครับ โอเคนะเอ่อถ้ามีเวลาว่างพี่ก็จะทำให้นะครับ โอเคนะ ก็จะเป็นคอร์สเรียนให้ โอเคสำหรับโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชสำหรับน้องๆที่มีเวลาเหลือเอ่อสามเดือนขึ้นไปก็คือมากกว่าสามเดือนนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลงโครงการนี้ครับ ก็เปิดรับสมัครแล้วสมัครได้เรื่อยๆไม่มีหมดอายุนะ <laughs> หมายความว่าน้องจะสมัครตอนไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าการเรียนมันจะเป็น loop นะ เดี๋ยวอันนี้พี่จะมีคลิปอธิบายให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะการการเรียนอันนี้มันจะมีการส่งงานส่งการบ้านสรุปด้วยเหมือนกับเป็นการบังคับให้น้องต้องเรียนนะครับ ประมาณนั้น แล้วน้องสามารถอ่านสรุปของเพื่อนด้วยด้วยนะ น้องที่ทำสรุปสวยก็จะได้เนี่ยเออรางวัล รางวัลประมาณนี้การบ้านดีเด่นน้องๆที่เรียนกันนะครับเออประมาณนี้ก็น้องสามารถไปอ่านสรุปของเพื่อนๆที่ทำสรุปสวยก็ได้เป็นการทบทวนของเรานะ เป็นการอ่านทำสรุปสะสมเอาไว้ แล้วคอร์สของพี่ที่เรียนเนี่ยก็คือจะได้เรียนทั้งหมด ยี่สิบ คอร์สเลยนะครับโอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่ามันจะได้เรียนเป็นสัปดาห์นะโอเคนะน้องสามารถเรียนพร้อมกับเรียนที่โรงเรียนได้บ้างได้ด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อที่โรงเรียนแน่นอนงานมันก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็แบ่งเวลาเรียนครับประมาณสัปดาห์ละ สองถึงหก ชั่วโมงครับก็ สามารถช่วยให้น้องแบบว่าเรียนเข้าใจมากขึ้นแล้วเก็บเนื้อหาได้ไวมากขึ้นนะครับแล้วก็พอเรียนเก็บเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะน้องที่ลงโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับใกล้สอบเขาจะลงการเอ่อลงโครงการพร้อมสอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้ของก่อนหน้านั้นน่ะที่พี่พูดเพิ่งพูดไปครับอีกรอบหนึ่งเป็นการทบทวนคอร์สเรียนตรงนี้ครับทำให้แม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็แน่นอนว่าก็จะไปเก็บ ลุยโจทย์ที่พี่เคยบอกไปเมื่อกี้แหละเออที่มันเป็นเอ่อเจ็ดวิชาสามัญนั่นเองนะครับอ่าซึ่งแน่นอนว่าโครงการอ่าปั้นน้องเป็นหมอเภสัชจะมีตัว อีบุ๊กด้วยนะครับประมาณนี้ซึ่ง อีบุ๊กตัวนี้จะราคาต่างจากไอ้ตัวเมื่อกี้นะอันนี้จะเป็น อีบุ๊กคอร์สเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับประมาณนั้นเพราะว่ามันมียี่สิบคอร์สไงแล้วก็จะมีเอ่อคอร์สเรียนอื่นๆอีกสามสิบหกคลิปเป็นเพิ่มเอ็กต้าให้เพิ่มขึ้นมานะตัวนี้ก็คือจะมีคอร์สเรียนมากมากกว่าไอ้ตัวเอ่อ อีบุ๊กหนึ่งร้อยบาทก่อนหน้านั้นนะครับที่เป็นของโครงการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอันนั้นจะมีแค่สิบห้าคอร์สโอเคก็สามารถใช้เรียนร่วมกันได้นะก็คือหมายความว่าไงหมายความว่าน้องสั่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อยห้าสิบบาทน้องสามารถเอาไปเรียนกับไอโครงการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่าทุกคอร์สของโครงการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน อีบุ๊กตัวนี้แล้วเพียงแต่ว่า อีบุ๊กตัวนี้จะมีบวกห้าคอร์สเพิ่มแล้วก็บวกอีกสามสิบหกคลิปเพิ่มประมาณนี้ประมาณนั้นนะครับโอเคนะอ่ะสมมติถ้าลองจบโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชแล้วสำหรับน้องที่มีเวลาเยอะนะครับโอเคนะแล้วก็แนะนำสองคอร์สนี้ครับก็เป็นอังกฤษกับความถนัดแพทย์ครับสามารถลงเรียนเพิ่มได้นะอันนี้ดีมากนะพี่บอกเลยว่า เนื้อหาอัดแน่นแล้วก็ช่วยให้น้องบอกว่าสรุปเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วนะส่วนความถนัดแพทย์พี่ออกเน้นประยุกต์นะครับเอ่อสามารถประยุกต์ทำข้อสอบได้ทุกรูปแบบเลยเพราะว่าฝึกแนวคิดแบบหมอนะจริงๆอันนี้มันจะมีคอร์สฟรีก่อนนะไปเรียนคอร์สฟรีก่อนก็ได้ครับว่าเออถ้า เรียนคอร์สฟรีแล้วสนใจก็ค่อยสั่งเป็นคอร์สแบบคอร์สเรียนจริงๆนะประมาณนี้โอเคเอาละอันนี้คือคอร์สเอนทายครับที่น้องๆหลายคนรอคอยโอเคนะถามว่าเสร็จยังตอบเลยว่าใกล้เสร็จแล้วจริงๆเออแต่ว่าจริงๆมันมีบางคอร์สที่เสร็จไปแล้วนะเออน้องสามารถ ทัก line มาพี่มาถามได้ครับว่าเอ้ยคอร์สนี้เสร็จ แล้วหรือยังพร้อมแบบว่าที่จะซื้อหรือยังอะไรประมาณนี้ครับก็คือสามารถทักมาถามได้นะโอเคนะโดยปกติพี่จะเริ่มจากตัวฟิสิกส์ก่อนนะครับไล่เลยฟิสิกส์เลขแล้วก็เคมีอาจจะชีวะหรืออาจจะชีวะก่อนหรืออาจเคมีประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่าตั้งไอ้ตรงเนี้ยบอกเลยว่ามันต้องเสร็จแน่นอนครับเพราะว่าพี่ตั้งใจจะทำให้มันครบ นะครับเพราะว่าช่วยให้น้องไงคือถ้าน้องเก็บไอ้พวกนี้ได้หมดแล้วประหยัดเวลาอ่านหนังสือได้แล้วเอาเวลาที่เหลือไปลุยโจทย์นะมันจะช่วยให้น้องทำข้อสอบได้เร็วขึ้นประมาณนี้โอเคนะครับอ่ะ เอาละมาอันนี้ตัวอย่างคอร์สนะครับ <laughs> เป็นการโชว์นิดๆโอเคนะจริงๆคอร์สฟิสิกส์มันก็จะเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้อ่ะรีวิวคอร์สฟิสิกส์อันนี้คือจะเป็นหน้าปกเดี๋ยวพี่จะทำคลิปอธิบายเนื้อหาข้างในก่อนนะครับเพื่อให้น้องๆแบบว่าเห็นภาพมากขึ้นนะลักษณะของคอร์สก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นไงสวยงามยี่สิบคอร์สครับก็จะเป็นครบเลย ทุกคอร์สสอนจากประสบการณ์แล้วก็ เน้นแบบว่าเอาไปใช้จริงครับเน้นเนื้อเนื้อที่แบบว่าสิ่งที่น้องควรจะรู้จริงๆอ่ะแล้วเอาไปทำข้อสอบจริงได้เลยดูจบก็คือทำโจทย์ได้เลยจะไม่เน้นแบบน้ำแบบเฉยแฉะอะไรแบบนั้นนะมันเสียเวลาเพราะว่าเราต้องการจบเนื้อหาเร็วๆครับแล้วเอาเวลาไปลุยโจทย์ไงประมาณนั้นติดไม่ติดอยู่ที่ลุยโจทย์นะน้องโอเคป่ะเพราะนั้นเราต้องจบเนื้อหาเร็วๆนะครับโอเคนะอันนี้คอร์สที่เพิ่มมาก็เป็นในคอร์สเลขคอร์สเคมีใช่ไหมครับโอเคนะคอร์สชีวะคอร์สชีวะเนี่ยพี่พี่ทำอันนี้เพิ่มขึ้นมาเพราะว่า เอ่อพี่ทำอันนี้แยกออกมาก่อนนะครับก็คือคอร์สของชีวะคือสรุปชีวะในเรื่องของพืชครับเพราะว่าน้องๆ request มาว่าพี่ครับขอเรื่องพืชหน่อยเพราะว่าแบบอ่านเองต้องใช้เวลาเยอะแน่เลยประมาณนี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะ พร้อมก็คือสามารถสั่งได้นะครับอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยของพืชเป็นเอนทานของพืชที่แบบว่าเออทำพี่ทำเรื่องพืชก่อนจริงๆมันจะมีในเรื่องของพันธุศาสตร์ด้วยนะแต่ว่าพันธุศาสตร์พี่กำลังทำอยู่นะครับประมาณนี้โอเคนะแต่ก็จะเสร็จแล้วล่ะเร็วๆนี้แหละประมาณนั้นนะครับโอเค เอาละมาเพราะนั้นสรุปเลยแล้วกันถ้าน้องมีเวลาสองเดือนจะสอบแล้วแนะนำให้รีบลงโครงการนี้อย่างรวดเร็วเลยครับจริงๆเพราะว่าโครงการนี้จะใช้เวลาเรียนแค่หนึ่งเดือนนะแล้วส่วนอีกหนึ่งเดือนก็คือโครงการลุยโจทย์ครับประมาณนั้นมันจะทันพอดีประมาณนี้โอเคนะถ้าน้องมีเวลา หกถึงแปด เดือนก็คือสำหรับน้องม หกที่แบบว่าเพิ่งแบบว่าเข้ามาใหม่นะครับก็แนะนำมาลงตัวนี้ก่อนเลยนะครับก็เรียนแบบชิวๆสิบหกสัปดาห์นะครับแล้วก็พอใกล้สอบสองเหลือเวลาสองเดือนก็คือน้องก็ค่อยลงไอ้ตัวเนี้ยโครงการก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นการ remind ทบทวนของไอ้ตรงนี้อีกรอบหนึ่งทำให้น้องแบบทำข้อสอบได้ดียิ่งขึ้นนะครับประมาณนั้นเข้าใจมากขึ้นโอเคนะเพราะนั้นอาลงลึกอีกนิดนึงนะครับสรุปสำหรับน้องๆที่แบบว่าตอนนี้ช่วงนี้มันใกล้สอบแล้วใช่ไหมอีกสองเดือนมันจะสอบแหละเพราะนั้นก็คือแนะนำว่าลงเลยครับโครงการนี้อันนี้จะเป็นคลิปนะครับรายละเอียดโครงการสามารถดูได้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอาแปะไว้ แปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปแล้วกันประมาณนี้โอเคหนึ่งเดือนเรียนตรงนี้ให้ครบครับถ้ามีเวลาก็สามารถสั่งสองคอร์สนี้เพิ่มได้ก็ดีมากเลยนะอืม ไม่ถอดจากประสบการณ์นะครับโอเค พอตรงนี้หนึ่งเดือนเสร็จแล้วปุ๊บอีกหนึ่งเดือนหลังนะครับก็ลุยโจทย์ครับประมาณนี้โจทย์จะซีเอ่อจะเจ็ดวิชาสามัญประมาณนี้พี่จะลักษณะของก็คือเหมือนกับว่าทำโจทย์แล้วก็เฉลยไปเลยนะอันนี้ข้อดีของมันก็คือมันจะคุมเวลาได้นะครับปกติเวลาน้องเอาโจทย์มาฝึกทำเองน้องจะคุมเวลาไม่ค่อยได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติโจทย์มีสามสิบข้อน้องคุมเวลาสักหกสิบนาทีหรือเอ่อสองชั่วโมงเงี้ยบางทีมันจะใช้เวลาเลยครับประมาณนั้นเพราะว่าบางทีเราอ่านเราทำความเข้าใจอะไรเงี้ย ซึ่งของพี่มันจะดีก็คือระบุไปเลยครับว่าก็เพราะว่ามันเป็นอัดคลิปไงคือระบุคือน้องสามารถคุมเวลาได้ว่าเอ้ยเนี่ยคลิปเนี้ยความยาวสองชั่วโมงก็คือมันก็จะจบในสองชั่วโมงเนี่ยครับประมาณนั้นยกตัวอย่างนั้นที่ยกตัวอย่างแต่ว่าจริงๆคลิปจริงๆมันอาจจะไม่ถึงสองชั่วโมงนะประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นสไตล์ในเรื่องของคลิปครับพี่จะแบ่งคลิปเป็นแบบว่า เฉลยเป็นข้อๆไปนะครับโอเคนะแล้วก็จะมีแบบว่าทำจริงนะครับให้น้องเห็นแบบว่าสไตล์การทำข้อสอบแบบว่าถ้าน้องฝึกโจทย์หลายๆข้อแล้วเนี่ยจะสามารถทำจริงได้ไงมันจะใช้เวลาน้อยกว่าในการเรียนรอบแรกนะครับเพราะนั้นก็คือออกแบบมาให้น้องสามารถดูได้หลายๆรอบนั่นเองก็ช่วยให้น้องสามารถทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นเพราะว่าจำได้ไงประมาณนั้นก็อย่างน้อยน้องก็ต้องจำเสียงพี่ได้บ้างแหละว่าเอ้ยข้อนี้พี่เคยบอกว่าต้องทำอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับโอเคนะโดยที่พี่ตั้งใจจะทำสามอันแรกก่อนนะครับโอเคนะส่วนอันนี้จะทำต่อมานะครับเอ่อถ้ามีเวลานะโอเคปะเออน้องที่สนใจก็ นะครับเตรียมสั่งจองไว้ได้นะครับประมาณนี้โอเคนะครับเอ่อปีต่อไปก็จะเป็นหกห้าหกสี่ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะโอเคนะมันจะเป็นโครงการตะลุยโจทย์นั่นเองนะเออมันเป็นคอร์สตะลุยโจทย์แหละเออตะลุยโจทย์ของข้อสอบ สามัญจริงๆนะครับโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีเวลาเยอะนะครับโอเคนะไอ้เมื่อกี้คือเวลาน้อยใช่ป่ะ <laughs> สองเดือนโอเคถ้ามีเวลาเยอะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเปิดมหกมาพี่แนะนำเลยนะอันนี้สำคัญมากนะลงอันนี้ก่อนเลยครับเรียนให้ครบยี่สิบคอร์สนะครับแล้วถ้ามีเวลาก็คือแนะนำสองคอร์สนี้ครับต้องเรียนครับจริงๆควรเรียนจริงๆอ่ะเพราะว่ามันช่วยประหยัดเวลาน้องได้จริงๆนะครับอืม หลังจากนั้นถ้าแบบว่าน้องเรียนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคือน้องก็จะพร้อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับประมาณนั้นแล้วเราก็จะไปไปเก็บความแน่นจากคอร์สเอนทานถ้าน้องอยากเรียนคอร์สเอนทานนะหรือว่าน้องจะข้ามไป ลุยโจทย์เลยก็ได้นะครับประมาณนั้น มันก็จะวนกลับมารอบเดิมโอเคนะอ่ะอันนี้เป็นสไตล์การเรียนสำหรับน้องมหกนะนะครับประมาณนั้นมหกที่เพิ่งเปิดมาใช้สูตรโครงการสูตรนี้บอกเลยว่า แน่นอนครับจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสอบติดแน่นอนโอเคนะสำหรับน้องๆที่เหลือเวลาสองเดือน <laughs> ก็จะไปดูโครงการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามสิบวันจะช่วยน้องได้เยอะเหมือนกันนะครับโอเคนะสำหรับน้องมสี่น้องมห้านะครับก็แนะนำว่า ลงเรียนเลยก็ได้นะครับประมาณนั้นก็จะช่วยให้น้องแบบว่ามีเวลาตรงนี้เยอะขึ้นมากเข้าไปอีกนะก็คือจะยิ่งได้เปรียบอะคือถ้าน้องยิ่งฝึกโจทย์เยอะน้องจะยิ่งได้ความไวไงประมาณนั้นโอเคนะยิ่งเรียนจบเนื้อหาเร็วยิ่งได้เปรียบอยู่แล้วนะครับประมาณนี้โอเคนะอ่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรามาดูรีวิวจากน้องๆที่หลังเรียนกับติวกับพี่นัทนะครับเพราะปกติในกลุ่มติวของพี่นัทมีประมาณ หกพัน กว่าคนนะประมาณนั้นเยอะมากประมาณนั้นก็จะมีน้องๆที่เรียนแล้วก็จะเขียนรีวิวให้พี่จริงๆรีวิวมีเป็นร้อยๆเลยนะครับคือพี่ใส่ได้คงไม่หมดแหละประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว ดูผ่านๆแล้วกันโอเคอ่ะมันจะมีพี่จะแบ่งเป็นหลายๆคนอย่างนี้ครับโอเคนะถ้าตายก็คือเอ่อ น้อง ถ้าน้องสนใจอยากอ่านให้น้องกด stop แล้วก็อ่านครับแต่ว่าพี่จะไปไวนะเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับโอเคนะอ่ะอย่างแรกเช่นเช่นอ่าน้องคนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะอธิบายว่าเออเขาอยากเข้าคณะอะไรน้องคนที่สองอยากเข้าคณะอะไร น้องคนที่สามน้องคนที่สี่นะครับอยากเข้าคณะอะไรแล้วก็ความรู้สึกที่ได้เรียนกับพี่นัทนะครับบทที่ชอบมากที่สุดเพราะว่าพี่สอนทุกวิชาแล้วก็สอนทุกบทนะครับประมาณนั้นโอเคนะแล้วก็พี่ก็จะถามว่าเออเหมือนกับเป็นแรงกระตุ้นถ้าน้องได้มาเรียนแล้วได้แบบพี่เป็นรหัสน้องน้องอยากให้พี่พาไปเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่าอย่างเช่นเลี้ยงเนื้อย่างเลี้ยงอะไรอย่างหมูกระทะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอ่าอันนี้น้องอาจจะเห็นว่าเอ้าอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าพี่เรียนหมอหรือว่าน้องอยากเข้าทันตะก็จะเจอพี่ได้ไงก็ไม่เจอแล้วพี่จะไปเลี้ยงได้ไงอย่าลืมนะก็คือพี่อ่ะเอ่อพี่มีเพื่อนอยู่ครบทั้งสี่คณะนะ ทั้งหมอทันตะเภสัชสัตวะนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าน้องเข้าคณะพวกนี้ได้พี่ก็จะฝากไอ้เพื่อนพี่ดูแล นะครับว่าเอ้ยน้องคนนี้สอบติดนะน้องคนนี้อยากกินนี้เอ้ยพาไปเลี้ยงน้องคนนี้พาไปเลี้ยงเนี่ยหน่อยนะประมาณนั้นโอเคนะเพราะนั้นก็คืออ่ามันก็จะเป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับที่แบบเออการที่สอบติดสายการแพทย์นะคือไม่ใช่แบบว่าน้องติดเอ่อคณะนี้แล้วก็คณะนี้นะน้องจะได้เพื่อนโดยอัตโนมัติยกตัวอย่างเช่นน้องติดเภสัช น้องก็จะได้เพื่อนเป็นหมอเพื่อนเป็นทันตะเพื่อนเป็นเภสัชใช่เออเพื่อนเป็นสัตวะโอเคเพราะว่าพวกนี้เวลาเรียนปีหนึ่งครับถ้าเป็นสถาบันใหญ่ๆนะมันเรียนด้วยกันเช่นจุฬาหรือว่าเรียนมหิดลครับมันมันเรียนพร้อมกันอ่ะมันเรียนด้วยกันเพราะนั้นน้องก็จะได้เพื่อนต่างคณะโดยปริยายโดยที่แบบไม่ต้องอะไรเลยเพราะนั้นก็จะมีเพื่อนเยอะนะครับในสายการแพทย์อะไรพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ในสายการแพทย์มันก็จะเป็นเพื่อนในสายการแพทย์ด้วยกันจะไม่ค่อยไปคุยกับคณะอื่นเท่าไหร่ไม่รู้ว่าทำไมประมาณนั้นโอเคนะส่วนใหญ่ก็จะคุยกันในสายการแพทย์นะครับเพราะว่ามันคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าประมาณนี้โอเคอ่ะประมาณนี้อ่ะนี้น้องคนที่สี่ใช่ไหมครับอ่ะน้องคนที่ห้า น้องคนที่หกนะครับน้องคนที่เจ็ดน้องคนที่แปดเร็วๆนะประมาณนี้โอเคนะสไตล์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับว่าอยากเข้าคณะอะไรความรู้สึกได้ได้ติวนะความประทับใจนะครับโอเคถ้าน้องอยากอ่านให้ครบก็กดพอแล้วก็อ่านนะครับอ่ะคนที่แปดแล้วพี่ไปไวๆนะคนที่เก้าคนที่สิบคนที่สิบเอ็ดคนที่สิบสองคนที่สิบสามคนที่สิบสี่นะครับโอเคนะไปอีกสิบสี่คนคนที่สิบห้าคนที่สิบหกคนที่สิบเจ็ดนะครับอ่าไปเรื่อยๆคนที่สิบแปดคนที่สิบเก้าคนที่ยี่สิบแล้วก็คนที่ยี่สิบเอ็ด คนที่ยี่สิบสองเยอะไหม <laughs> อันเนี้ยแค่บางส่วนนะจริงๆมีเป็นร้อยๆเลยนะโอเคนะคนที่ยี่สิบสองคนที่ยี่สิบสามคนที่ยี่สิบสี่คนที่ยี่สิบห้านะครับ อ่าน้องคนที่ยี่สิบหกน้องคนที่ยี่สิบเจ็ดน้องคนที่ยี่สิบแปดโอเคน้องคนที่ยี่สิบเก้าน้องคนที่สามสิบน้องคนที่สามสิบเอ็ด น้องคนที่สามสิบสองน้องคนที่สามสิบสามโอ้เยอะโอเคโอเคสมมติถ้าน้องอยากอ่านเพิ่มเติมก็น่าจะไปตามอ่านอีกกว่าร้อยรีวิวได้ใน YouTube นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยแบ่งเวลาทำแยกไว้แล้วกันนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นรีวิวจากน้องๆนะก็กดพอแล้วก็อ่านได้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือน้องให้เสียงไปในทางเดียวกันนะครับก็คือชอบสไตล์การสอนของพี่เพราะว่ามันสรุปสั้นเนื้อหาไม่ยืดยาวกระชับแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงมันดีกว่าการที่แบบว่าเราเรียนเนื้อหายืดยาวแต่เราจำอะไรไม่ได้เลยนะครับประมาณนั้นแล้วก็เอาเวลาไปลุยโจทย์ก็แน่นอนยังไงก็คือเด็กที่ลุยโจทย์เยอะก็จะมีโอกาสที่จะสอบติดเยอะอยู่แล้วเพราะว่าข้อสอบข้อสอบการแพทย์มันวัดที่ความไวนะครับโอเคนะอ่ะอันนี้คือโดยรวมของโครงการพี่จะช่วยน้องครับสำหรับก็เอ่อเด่นๆพี่จะโฟกัสไปที่น้องมหกนะครับประมาณนั้นโอเคแต่น้องมห้าก็สมัครเยอะเหมือนกันนะหลังๆน้องมสี่เริ่มสมัครมาแล้วนะประมาณนั้นคือน้องมสี่รีบนะครับช่วงนี้โอเคนะเออเดี๋ยวต่อไปพี่จะเพิ่มโครงการ เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิปแยกออกมาเป็นโครงการแบบว่าปูพื้นฐานทั้งหมดเลยแบบใหม่เลยสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะมีเป้าหมายอยากจะเข้าสายการแพทย์นะครับ ตั้งแต่น้องม สี่อะไรเงี้ยเออแล้วก็เหมือนกับว่าจะให้น้องจบเนื้อหาเร็วๆแล้วก็ฝึกโจทย์เยอะๆนะครับประมาณนั้นแล้วก็ถ่ายทอดความคิดแบบหมอในการช่วยเหลือคนให้แบบน้องๆไปด้วยนะครับสมมติถ้าติดหมอจะได้เป็นหมอที่ดีๆมีคุณภาพดีๆนะครับประมาณนี้โอเคนะประมาณนี้ครับโอเคอ่ะอันนี้คือจะเป็นแบรนด์ของพี่นะครับก็คือเป็นเอ่อพี่นัทนะครับเอ่อรู้ก่อนได้เปรียบหรือว่าพี่นัทติวเตอร์หรือว่าพี่หมอนัทก็ได้นะเอาง่ายๆคือยังไงก็ได้โอเคนะครับอ่ะแบรนด์ของพี่ก็ คงจะใช้แบรนด์นี้แหละประมาณนั้นเดี๋ยวอาจจะ อาจจะประมาณนี้ โอเคนะก็คือติวเตอร์พี่นัทรู้ก่อนได้เปรียบนะครับโอเคอ่ะอันนี้คือจะเป็นคลิปกลยุทธ์นะครับสำหรับน้องๆที่มีเวลาก็สามารถไปตามดูเล่นๆได้นะครับโอเคนะคลิปที่พี่แนะนำให้น้องดูนะครับคือคลิปนี้คลิปนี้ครับคลิปที่สองเคล็ดลับการสอบติดของพี่นัทนะครับควรจะดูอย่างยิ่งน้องจะรู้วิธีในเรื่องของการรับมือกับ ความขี้เกียจแรงเอ่อแรงจูงใจที่แบบว่าเพิ่มแรงจูงใจให้น้องอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ การสร้างแรงบันดาลใจต่างๆอันนี้ดอกเลยต้องดูสำหรับน้องๆที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะสร้างไฟในตัวเองในการอ่านหนังสือครับคลิปนี้ต้องดูส่วนคลิปนี้ควรดูไหมคลิปนี้ก็ควรดูเหมือนกันโอเคนะอันนี้จะเป็นเต็มอิ่มสี่สิบนาทีเลยนะก็คือสำหรับอยากติดหมออ่ะคือมันต้องมีอยู่แล้วน้องๆที่อยากติดหมอแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนครับก็ดูคลิปนี้นะแนะนำให้ดูสองคลิปนี้พอประมาณนั้นนะครับโอเคส่วนคลิปอื่นๆก็ถ้ามีเวลาก็ไปดูได้นะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะอธิบายแต่ละคลิปเลยละกันโอเคนะพวกนี้เป็นคลิปแนะนำเป็นคลิปแนะแนวน้องๆนะครับโอเคนะก็น้องดูคลิปนี้จบแนะนำที่อยากให้ดูก่อนเลยก็คือ คลิปที่สองครับเพราะว่าน้องรู้อยู่แล้วไงว่าน้องอยากเข้าหมอถูกปะเออแต่ถ้าน้องๆที่อยากเข้าหมอแต่ยังไม่รู้ว่าเริ่มต้นตรงไหนก็ให้ดูคลิปที่หนึ่งก่อนนะครับประมาณนั้นแล้วก็มาดูคลิปที่สองโอเคนะหลังจากนั้นถ้าน้องอยากเข้าโครงการของพี่หรืออยากเข้ากลุ่มติวพี่มันจะมีสามคลิปครับอันแรกก็คือจะเป็นโครงการของพี่ในกลุ่มครับว่ามีอะไรบ้างนะแตกต่างกันยังไงอะไรไหมก็จะอธิบายอยู่ในคลิปนี้ส่วนนี้ก็คือเป็นแนะนำกลุ่มครับว่ากลุ่มของเราอ่ะมีพี่หมอกี่คนอะไรประมาณนี้เออตั้งมาได้ยังไง แล้วก็มีการจัดติวน้องยังไงนะครับโอเคนะส่วนนี้จะเป็นลำดับในการดูคลิปติวนะครับว่าในกลุ่มเรามีลำดับในการดูคลิปติวยังไงบ้างนะครับโอเคนะซึ่งจริงๆไอ้ลำดับการดูคลิปติวก็สำหรับน้องๆที่อยากดูเองนะแต่ถ้าน้องที่ไม่อยากดูเองก็แนะนำว่าสมัครโครงการง่ายสุดแล้วประมาณนั้นก็จะมีพี่ดูแลให้นะครับโอเคนะอ่ะห้าแล้วนะอันที่หกก็จะเป็นคอร์สกลยุทธ์ของพี่นัทครับว่าทำไมเด็กที่เรียนกับพี่นัทถึงสอบติดหมอเยอะนะครับพี่นัทใช้กลยุทธ์อะไรจริงๆกลยุทธ์ก็ง่ายๆครับก็จบเนื้อหาเร็วลุยโจทย์เยอะจบก็ติดแล้วประมาณนั้นแต่มันทำยากนะเพราะว่าการจบเนื้อหาเร็วครับการจบเนื้อหาเร็วส่วนใหญ่น้องเวลาเรียนพิเศษน้องก็คือเรียนพี่คนนั้นวิชาหนึ่งพี่คนนี้วิชาหนึ่งใช่ป่ะเออคือมันมันเรียนแบบว่ามันไม่แบบไปพร้อมๆกันไงเพราะว่าเราเรียน หลายวิชาแต่ของพี่คือพี่สอนในทุกวิชาครับก็คือเออพี่ก็จะรู้ว่า เอาทุกวิชามาแล้วก็มาเรียนให้มันเป็นอ่าให้มันแบบว่าเรียนให้มันมีประสิทธิภาพอะครับประมาณนั้นก็สรุปเนื้อหาเร็วให้แบบว่าเนื้อหามันสอดคล้องกันอะไรเงี้ยเพราะว่าบางอย่างอย่างเช่นเลขฟิสิกส์อย่างเงี้ยมันมีบทที่สอดคล้องกันพี่ก็จะสอนแบบว่าอันเดียวแล้วก็เปรียบเทียบเลยเช่นฟิสิกส์เคมีอย่างเงี้ยสูตรในเรื่องของ พี วี ถ้า เอ็น อาร์ ที อย่างเงี้ยเออพี่ก็จะสอนแบบเปรียบเทียบกันเลยครับว่าเออมันต่างกันยังไงใช้กันยังไงอ่าฟิสิกส์ใช้อย่างนี้นะเคมีใช้อย่างนี้มันช่วยให้น้องแบบเห็นภาพมากขึ้นครับมันก็จะช่วยให้แบบว่าน้องสามารถเรียนจบเนื้อหาได้เร็วขึ้นแล้วก็เข้าใจเนื้อหาอะไรต่างๆได้มากขึ้นแล้วก็ไปลุยโจทย์นะครับโอเคนะอ่ะแล้วก็พี่แถมให้อีกสองอันนี้ก็คือเป็นวิธีฝึกเลขกับคณิตให้เกินหกสิบครับแล้วก็ฝึกอังกฤษให้เกินหกสิบนะก็เป็นเทคนิคที่พี่ใช้นะครับก็ขั้นตอนก็สามารถดูได้ตามคลิปนี้เลยบอกว่าดีมากนะครับประมาณนั้นสำหรับน้องที่อยากอ่านเองนะก็เจ็ดกับแปดนะครับก็ดูได้นะโอเคสำหรับน้องๆที่แบบว่าอ่านเองไม่อยากทันอยากเรียนพิเศษกับพี่นะครับก็ไปดูคลิปที่เก้านะครับจะมีคอร์สเรียนพิเศษของพี่ที่จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่ามีคอร์สเรียนอะไรน่าสนใจบ้างนะครับโอเค อ่ะโดยรวมประมาณนี้นะน้องๆนะโอเคนะครับก็หลังจากจบจบจบคลิปนี้แล้วก็แนะนำว่าคลิปกลยุทธ์นะครับควรดูนะครับเอ่อส่วนคลิปอื่นๆมีเวลาก็ติดตามดูแล้วกันนะประมาณนี้เวลาเรามีน้อยอยู่ถูกนะครับโอเคนะอ่ะเพราะนั้นโดยสรุปก็คือน้องๆที่ ต้องรีบสอบแล้วมีเวลาแค่สองเดือนแนะนำว่าให้รีบลงโครงการนะครับเอ่อ พร้อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อถ้ามีเวลาน้อยกว่าหนึ่งเดือนก็เอ่อน้อยกว่าหนึ่งเดือนก็ยังทันอยู่นะถ้าน้อยกว่าหนึ่งเดือนก็คือน้องอาจจะต้องเรียนเรียนอัดแน่นนิดนึงนะครับโอเคนะอย่างต่ำก็คือจะต้องมีเวลาอย่างต่ำสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันในการเอ่อลงคอร์สตะลุยโจทย์ของพี่นะถึงจะทันนะโอเคว่าถ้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 าน้อยกว่าสิบห้าวันมันอาจจะไม่ค่อยจะทันแล้วนะครับประมาณนั้นหนึ่งเดือนกำลังดีเรียนแบบชิวๆนะครับประมาณนี้อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากน้องๆไว้นะครับโอเคนะเดี๋ยวติดตามผลงานของพี่ได้เรื่อยๆนะครับ